สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou อีกแล้วท่านผู้ชมครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรดีมีของเข้ามาใหม่ในวัน re-rank ใช่ไหมมีหลายอย่างเลยมีทั้งแบบพัดมงพัดมามีทั้งแบบอ่ารองเท้ากระโดดสูงมีทั้งระเบิดแบบมังกรอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมครับผมเตรียมไปหมดเลย เฮ้ย สวัสดีครับผม ก็วัน re-rank ทุกคนครับว่าแต่ทุกคนตอนนี้อยู่ rank อะไรกันแล้วบ้างครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับ มีคนอีกคนหนึ่งตรงนี้หน้าเราเลย
ข้างบนบ้านแอล
เอาขึ้นไปบนบ้านเหรอ อู้ มันเล่นโชว์ก้อนเกือบไปแล้วเรา โอเค เกือบเกือบเมื่อกี้มันลงประมาณสามตัวนะที่เราเห็นน่ะ หรือว่ามันมีสองตัววะ เดี๋ยวเติมเลือดกับท่านผู้ชมครับผม
สอง
สองเหรอเห็นสองเหรอทำไมเราเห็นเหมือนสามวะ
ใช่
โอเคงั้นก็น่าจะหมดที่เมืองนี้เพราะว่าตอนนี้พวกผมจะมุ่งหน้าไปที่หอดูดาวนะครับผมมาวัน re-rank วันแรกเกมแรกท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอ่อเดี๋ยวต้องไปขอเช็คร้านค้าก่อนนะผมว่ามีอะไรเปลี่ยนปรับปรุงใหม่หรือเปล่านะขอไปดูหน่อยสิ เผื่อมีแบบว่าของขายอุ้ยนี่ไงนี่อ๋อมี buff เอากลับมาท่านผู้ชมครับผมนี่ทุกคนก็แบบยิงได้นะถ้าแบบว่ามันมีแบบศัตรูแบบไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้วก็แบบยิงไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบนั่งกดโหลดเนาะ มีอะไรมาใหม่วะทุเรียน ไม่มีอะไรใหม่ในตู้นะครับผม
ไม่มี
แล้วมันจะหาได้จากไหนวะหรือว่าจาก airdrop อย่างเดียว ผมคิดว่าน่าจะจาก airdrop อย่างเดียวสำหรับปืนพลาสมานะท่านผู้ชมมีใครได้ลองเล่นบ้างยัง <laughs> ผมยังไม่ลองเลยนะนี่ เพิ่งเกมแรกก็มาเลยครับผมประเดิมเลย วงฟ้าไปวงฟ้าเลยเหรอ ไปสุสานก่อนละกันถ้างั้นขอแวะก่อน เดี๋ยวค่อยไปวงฟ้าทีหลัง เอ่อเว้ยมีเกาะสามครับผม ศัตรูเหมือนจะอยู่บนนี้นะ มีการชักปืน ห้องลึกหรือเปล่า เฮ้ยข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มันจะเนียนออกครับผมท่านผู้ชมมันจะเนียนออกศัตรูจะเนียนหนีศัตรูจะเนียนหนี อ้าวมาลงคนเดียวเหรอ ของทุเรียนมีคนไหมทุเรียน มีเปล่า
มีมีมันยิงกันอยู่อ่ะ
มีเหรอ มันมีกี่โต เดี๋ยวเราไปช่วย
ไม่รู้อ่ะมันเยอะมั้ย
โอเค
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปลงมาแล้ว
อ๋อฮะอ๋อเมื่อกี้มันมีคนอยู่แต่ว่าไม่รู้ไม่ได้ขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหมโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราลองไปดูกันท่านผู้ชมว่ามันจะมีคนหรือเปล่า เราคิดว่าระเบิดมันน่าจะต้อง drop อยู่ใน airdrop แน่ๆเลยครับ airdrop กล่องแรกอยู่ตรงนี้ทุเรียนเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ตรงนี้แล้วก็แบบรีบไป airdrop ดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวผมลองดีมาดูบริเวณวงฟ้ากันท่านผู้ชมเอาของแต่งอุ้ยมีคน มีคนมีคน กำลังวิ่งวิ่งอยู่เลย
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง ข้างหน้าเราเลย ดาวหนึ่ง ตัวนี้เล่น sniper ทุเรียน
เฮ้ย คนข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ยดาวดาวดาว ข้างบนไหน
เจ็บเจ็บเจ็บ หน้าบนบ้านเนี่ย เนี่ย
บนบ้านนี้
เฮ้ยมีคนมา
ตรงไหน
ห้าสามสามศูนย์อะ
สามสามศูนย์
ตอนนี้
อ๋อ อ๋อมันอยู่ข้างในมันยังไม่ลงมาข้างจากข้างในใช่ไหม โอเค
อ่า เฮ้ยไปช่วยเพื่อนละ
รอยเท้าขึ้นรอยเท้าขึ้น
ลงไปลงไปลงไป
มันลงไปข้างล่างเหรอ
เออระวัง
ได้ไหม
ดาวดาวดาว
โอเคโอเคมีอีกไหม หรือว่าเห็นแค่นี้
เห็นแค่นี้
โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวลองเปิดพื้นที่สแกนดูท่านผู้ชมเอ้าซื้อผิด โอเค ลองไปดูแล้วกันครับผมท่านผู้ชม โดนไปไหม ไปเปล่า ไปเปล่าลูกพ่อไปไหมไม่ไปแสดงว่าไม่มีใครโอ้นู่นไง มันดีดไปแล้วทุเรียนมันดีดไปดูแล้ว แต่ว่าเราน่าจะต้องไป airdrop นะนี่ airdrop อยู่นี่ทุเรียนไป
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
นะ airdrop ป้องกันเราถูกยึดเดี๋ยวเราไป airdrop ป้องกันกันดีกว่าไป วิ่งไปก็น่าจะใกล้ถึงอยู่แหละไป มาแล้วท่านผู้ชมจริงๆควรจะต่อเครื่องดีดจากตรงนี้มาตรงนี้นะแต่ว่าตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ไม่ไกลไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับ airdrop น่าสนใจ ต้องไปดู โหศัตรูมันโหลดเสร็จไปแล้วอะ ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วมันไม่วิ่งแบบถ้ามันวิ่งหนีคือจบเลยนะตามไม่ทันนะเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับเครื่องดีดไม่มีด้วย สวยจัดโอ้ยตัวนี้มีมีที่วิ่งเร็วมีที่วิ่งเร็วอยู่ เดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวมาลองดู อ่ะยิงเลยยิงเลยยิงที่วิ่งเร็วเลยครับสาวๆ อุ้ย มีคนยิง
ข้างไหน
โอเคล่วง โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยไป เราไปดีกว่า อัพได้ไหมอัพยังไม่ได้นะครับ อุ้ยมีคนสู้อยู่ตรง airdrop
ไม่มีคนยิงกัน
ใช่แล้ว เราต้องการพาชมาในวันนี้ เฮ้ยรีมาก่อนอุ้ยมาล็อกทุกคน อุ้ยหลายตัวทุเรียนระวังนะอย่าเพิ่งเปิดนะเอาชัวร์ๆเอาให้มันล้มสักหนึ่งตัวเลยอะ
เอายัง
เอาเร็วเร็วเร็วเลย เอาเราเปิดผิด
อุ้ยตรงนู้นนะสองตัวนะ
โอ้โห ตัวผู้หญิงมันไม่ตุย แป๊บนึงเอาใหม่
ที่รอยเท้าขึ้นอ่ะ
ใช่ตรงนี้อ้าวตัวนี้ตุยเลยเอ้า
ตรงนู้นเหลือตัวหนึ่ง
มัน ตัวนี้มีกอซ่า
เนี่ย
X นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเล่นกอซ่า X รอแล้วกันเผื่อเจอพาสมานะครับผม โอเค
อ้อมไปแล้ว
โอ้ไอวอลแข็งโอ้โหไอวอลแข็งหมดเลย
มันขับรถหนี
มันไอวอลแข็งหมดเลยเราออกไม่ได้โอเค ได้มันไหม
เฮ้ยอยู่ในบ้านด้วยนะ
เฮ้ยข้างบนยิงทุเรียนหลังมาซ้าย
แป๊บนึง
ไหวเปล่ามาช่วยละ
เฮ้ยมันมีสองตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันอยู่ไหน อ๋อตรงไกลไกลอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็ไอ้ตรงไอ้วอลสีเขียวเนี่ย
ใช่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 
ขวามือ
เราเราย้อยระเบิดเราไปแล้ว โดนแน่มันโดนแน่
มันดาวดาวดาว
ฮะ
ดาวแล้ว
มันดาวได้ไงวะ
เหลือตรงนู้นก็ดาว
ฮะ ข้างหน้านี้ก็ดาวเหรอ
ใช่ใช่
อ้าวนุ่นยิงหมดเลย <laughs> ข้างล่างก็หมดเลยเหรอนุ่น อะไรอ่ะ
มันมันขับรถหนี
อ๋อโอเคอู้ศพแถวนี้เยอะมาก มีพาร์ทมาไหมไหนลองดูดิ ศพไหนมีบ้าง อุปกรณ์อุปกรณ์พาร์ทมามีปะเนี่ย หรือว่ามันยังไม่เข้ามาท่านผู้ชม ต้องมาหาดูก่อนนะครับ มีไหมนะ ตอนนี้ไม่มีนะ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยนิยมจับกันถ้ามีก็อาจจะอยู่ในกล่อง AirDrop เลยนะครับโอ้ตัวนี้มี เอ ดับเบิลยู ว่ะ ไม่มีว่ะแล้วไอ้รองเท้ากระโดดมีใครเจอปะ อุ้ย
ไม่เจอ
แป๊บนึงนะข้างหลังมี AirDrop อยู่ หนึ่งก้อน นี่ไงเดี๋ยวเรามาลองมาโหลดดูเลยครับผมกล่องใหม่ๆเลยกล่องนี้ไม่มีใครเปิด กล่องขวามือไกลมีคนกำลังเปิดอยู่ เรามาขอเปิดกล่องนี้ดู กล่องนี้เป็นกล่องโอ้กล่องอ๋อกล่องไม่ใช่กล่องโหลด หรือว่าอยู่ในคลังแสงมีทุเรียนดูดิ
มีมีมี
มีอะไรหรอพัดมาหรอ
มีพาร์ทมาใช่
ฮะอ้าวพัดมาอยู่ในตู้เหรอสรุปไม่ได้อยู่ใน airdrop เหรอไหนเราเล่นหน่อย คิดถึงพัดมามากๆทุกคนครับผมหลังจากที่พัดมาหายไปประมาณกี่เดือนกี่ปีทุเรียนว่าทุเรียนลองเดามาสิ มันหายไปเท่าไหร่
นานนะ
นานแค่ไหนถึงปีไหม แล้วมันน่าจะเกินปี
อืมไม่รู้อ่ะ
<laughs> แล้วมันน่าจะเกินปีท่านผู้ชมทุกคนว่ามันหายไปกี่ปีครับหนึ่งปีปะผมว่าสองปีหรือเปล่าวะเรียกขึ้นมาเร็ว ตอนนี้เราก็ลังขาดไอ้รองเท้า
มันออกไม่ได้อ๋อ
มันก็วิ่งออกเฉยๆโอ้จะวิ่งทะลุกระจกเฉย <laughs> อ่ะลุยดีกว่าท่านผู้ชม อ่าเมื่อกี้มันมีคนโหลด airdrop อยู่ตรงนี้นุ่นนุ่นตามมาขวามือโอเค มันมีไอ้ตัวที่ว่าเป็น buff อยู่ที่พื้นน่ะแสดงว่ารองเท้ากระโดดก็ต้องมีแน่ๆเลย
นั่นไง
เฮ้ย เรียบร้อย หุย
ยังไม่ดาวมันยังไม่
ใช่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  เรียบร้อยเรียบร้อยดาวหนึ่งเฮ้ยอยู่กับนุ่นอยู่กับนุ่น
ตรงนั้นยิงอ่ะ อุ๊ยโอ้โห
เฮ้ยดาวดาว โอ้
ข้างล่างเหรอข้างล่างมี
ข้างล่างไหน
ข้างล่างยังเหลือ
อ๋อสะพาน
ไอสะพานเอาหมดหมดก็ยัง
เอา
สะพานดาว
โอเค สวยแก้ว เราเก็บของกันนะผู้ชม
เหลือตรงตู้อ่ะ
มันยิงกันตรงป้อม
อ๋อข้างล่างมันยิงกัน โอเคโอเค กำลังไปแล้ว
ข้าง
อุ้ยมาหลายตัว หมดตี้หมดตี้หนึ่ง อุ้ย
ตรงไหนอีกอ่ะ
พัดโอ้โห รัวจัด นี่ขนาดไม่ได้ใส่ที่ทุกคน
อุ้ย ไม่มีคนข้างล่างใกล้ๆเลย
อะไร ตรงไหน
ตรงไอ้เสาไฟฟ้าเนี่ย
ตรงเสาไฟฟ้าอ๋อเห็นอะไรมันกำลังวิ่งหนี โอ้ทุกคนมันรัวแบบรัวเวอร์แป๊บนึงทุเรียนเดี๋ยวเราขี่รถไปชนไอ้วอลให้ ระวังนะ
เจ็บนะ
โอเคโอเค
เกมหมดหมดหมด
ได้ไหมหมดเหรอ
หมด
โอเคแสดงว่าข้างหน้าเรากำลังมีอีกเราเห็นอยู่ตัวหนึ่ง อ๋อคือมันต้องยิงแบบให้แบบว่าปืนมันร้อนนะผู้ชมครับผมพอปืนมันร้อนคือแบบโคตรลั่นเลยอ่ะ นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่รูหน้ามาเลยเนี่ย ถ้าใส่รูหน้ามานี่น่าดู จะลั่นแค่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวลองลองขอไปสองตู้ม่วงก่อนนะทุเรียนนะเดี๋ยวมา หวังว่าจะไม่ตุยนะครับผมหมายถึงเราเนี่ย เมื่อกี้ผมจะรอดูสตูนะว่ามันมีแบบคนหนึ่งที่เรายิงไปนะผู้ชม ไม่รู้ว่ามันไปซ่อนอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงโอ้วิ่งมาถึงนี่เร็วมาก อืมผมบอกเลยว่าพัดมากเป็นปืนที่ยิงหัวดีมากๆท่านผู้ชม แบบกระสุนมันตรงเดะเลยนะฮะ ไหนมีรองเท้าปะ รองเท้ารองเท้าไม่มีนะครับอุ้ยนี่ไงเฮ้ยทุเรียนเราเจอรองเท้ารองเท้าอยู่ในตู้ม่วงเราทุกคนซื้อได้คนละหนึ่งครั้งอ่าถ้าเวลากระโดดต้องกระโดดสองครั้งปะ อ๋อก็คือกดปุ่มกระโดดคือมันมันพุ่งเลยเย็ดเก้ เอาแล้วว่ะ
มีไอ้นี่นะ
มีอะไรเหรอ
เอาไหม
มีอะไร
อ่าระเบิดมังกรอ่ะ
ฮะ
ระเบิดน้ำแข็งอ่ะ
ไหนมันเป็นยังไงเหรอขอลองใช้หน่อย
นี่ไงนี่ไง
ไหนไหนเอาขอเอาขอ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 ไปเอามาจากไหนอะ
อ่ะ มีอันนึง ให้ศพอ่ะ
ในศพเหรอมันมีระเบิดมังกรเฮ้ยเรามีป่าวะทุกคน
อ่ะ
อ๋อนี่ไงระเบิดมังกร
เขาน่าจะเก็บมานะ
ทุเรียนดูทุเรียนดูดูนี่ดูนี่ดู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 แฟบเป็นไง เห็นไหมเห็นว่าตัวเราพุ่งไหมดูนะนี่เท่ปะ <laughs> รองเท้าติด speed นะครับผมแต่ว่า no comment จากทางด้านของสาวๆไปทุกคนไปซื้อไปเวลากดกระโดดมันจะได้แบบกดอุ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าเลย อุ้ย โอ้รัวจัดโอ้โห นึกว่า เอ็ม หกสิบ นะผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าเอาลองจับรองเท้าแบบพุ่งเข้าไปชาร์จมันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ย มาคนละตี้กันคนละตี้กัน
เอาหนึ่ง
เฮ้ยมันชุบเอง โอเคไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบ เราจะไม่ให้มันชุบนะครับ
ข้างบนอ่ะ
ข้างบนอยู่ตรงไหนบนบ้านเหรอ อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่นี่หว่านั่นมันไอวอล
มันยิงกันอยู่อ่ะ
เออมันสู้กัน ผมจะลองปาระเบิดมังกรไหม
แป๊บนึงนะ
ในบ้านตัวนี้ก็มีคนทุเรียน
มีรอยเท้ามีรอยเท้าเฮ้ยอุ้ยคนยิงข้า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 ง
เราจัดการให้เฮ้ยมันแปลงร่างเป็นก้อนเลือดกระโดดหลบมันดิจิตอล หลบดิจิตอลอีกทีหนึ่ง <laughs> เฮ้ยมันจุบกัน โอเค แต่ยังไม่มีใครตุยเนาะพวกเราเนาะมันอยู่บนบ้านใช่ไหมสาวๆเห็นเขาบอกว่าระเบิดก้อนนี้ระเบิดมันเป็นระเบิดติดตามเป้าหมาย
แป๊บนึงนะ
มันอยู่ฝั่งไหนเอ่ย ลองปาดูนะครับผมระเบิดเด้งดึงหนึ่งสองสาม อ๋อมันระเบิดแบบมันชิ่งกันนะครับผม
นี่ไงอยู่ตรงเนี้ย
ไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่ เอ้ย
อ๋อ
จุกไปดิจิตอลเว้ยมันไม่ตุย โอเคโอเคนี่ไปก่อน โอเค มันไปไหนละ แบบดิจิตอลจุกไปดิจิตอล <laughs> เฮ้ยมันชุบตีอีกแล้วโอ้ มีเข็มทุกคนอ้าวหมดนี่โอ้ เป็นไงบ้างทุกคน re-rank ใหม่ก็แบบมีของใหม่มาให้เล่นกันเยอะเลยท่านผู้ชมครับสำหรับปืนพลาสมาแล้วก็รองเท้าแบบว่าจุกจุกนะรองเท้าเด้งดึงกับระเบิดมังกรแต่เมื่อกี้ไม่เห็นว่าระเบิดมังกรเป็นยังไงนะผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็แท็กเพื่อนมาดูด้วยนะครับผมไปเจอกัน